สวัสดีครับ ในกลุ่มของร้านอาหาร partner นะครับ เกี่ยวกับพวกอ่า LINE MAN Grab และพวกนี้ Shopee Robinhood นะครับ ทั้งวันไม่ได้สักออเดอร์จากปกติขายได้วันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น เป็นมาครึ่งเดือนแล้ว เป็นมาครึ่งเดือนก็นับอาจจะต้นต้นปีธันวาอ่าไม่ใช่ต้นเดือนธันวา อย่างที่เฮียเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะว่าเดือนธันวาปีนี้เป็นเดือนที่เงียบมากๆ มีความรู้สึกมันมันเงียบกว่าปกติ คือมันหลังจากหลังจากการกระตุ้นของคนละครึ่งแล้วแหละ ช่วงนั้นมันก็เหมือนแบบกราฟมันก็จะขึ้นนะเนาะ และกลายเป็นว่าตอนนี้หนึ่งมันมันเงียบมาก่อนยุบสภาแล้ว มันไม่ได้เงียบมาหลังจากการยุบสภา ประเด็นเนี้ยนะครับ แล้วก็เฮียได้คุยกับลูกค้าหลายๆคน ก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับ ทั้งตลาดยิ่งเจริญ ทั้งปากซอยบ้านเฮีย ทั้งลูกค้าที่เป็นคนขายพวกอาหารง่ายๆ เช่นไก่ปิ้งหมูปิ้งนะครับ เขาก็บ่นเหมือนกันว่ามันเงียบ แล้วกลายเป็นว่าในแอปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าหมดคนละครึ่งเงียบแน่นอน เพราะอะไร เพราะในแอปเนี่ยนะครับ มันราคามันสูงกว่าหน้าร้านเฮียขายสี่สิบหน้าหน้าแอปก็ต้องขายประมาณสักห้าสิบเก้าบาทถึงห้าสิบห้าบาท เพราะว่าถ้าคุณไม่ตั้งราคาถุงกลายเป็นว่าคุณก็ไม่ได้กำไรถูกปะอ่า ต่อให้เขาบอกว่าเก็บ จี พี น้อยในช่วงคนละครึ่งก็เหอะ มันราคามันกดลงไม่ได้ ถ้าลูกค้าไม่ใช้คนละครึ่งล่ะ คุณคุณคุณก็โดน จี พี เต็มถูกปะแต่ถ้าคุณลูกค้าใช้คนละครึ่ง ก็ได้ จี พี น้อย อ่า โดนหักน้อย พอโดนหักน้อย โดนหักน้อย คือไม่ระบบมันไม่ได้แบบเหมือนมันว่าลูกค้าใช้คนละครึ่ง ลดราคาให้ลูกค้าลงมา แล้วค่อยเก็บคนละครึ่งไม่ใช่ ใช่ไหมถูกปะไม่โดนเก็บเต็ม ร้านค้าแค่ว่าจ่าย จี พี น้อยท่านเอง สุดท้ายของมันก็คือแพงนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยนะครับ พอปลายปีใช่ปะปลายปลายปีอ่ะตลาดหลายๆแห่งอ่ะก็มีการอัพค่าที่ถูกไหมบางที่อาจจะสามปีครึ่งครั้งห้าปีขึ้นหนึ่งครั้ง ขึ้นทีห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ก็ยังไงยังไงมันก็ก็ไอ้นี่อยู่ดี เพราะอะไรต้นทุน ต้นทุนต่อให้ลดจริง แต่ค่าฟิกคอร์สอย่างค่าที่มันเพิ่มขึ้น ก็กลายเป็นว่า ก็ลดราคาไม่ได้อยู่ดี ถูกไหมต้นทุนหอให้หาถูกแค่ไหน อ่า สุดท้ายแล้วในพื้นที่ให้เช่า ที่เขาให้ให้ให้เราเช่าเนี่ย ก็โดนอยู่ดีถูกปะ ไม่ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าตลาด ทั่วไป ก็โดน นะครับ คือกลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่สามารถลดได้เลยเพราะว่าอะไร ค่าของลดแต่ค่าที่ขึ้นสุดท้ายก็ต้องขายเท่าเดิม แต่เงินในกระเป๋าของพ่อค้าแม่อ่าลูกค้าเนี่ย มันมีเพิ่มขึ้นนิดเดียวถูกปะเพิ่มขึ้นนิดเดียวนะครับ ก็นั่นแหละนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ